ตะลุยกินสตรีทฟู้ดกัมพูชา
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up.
ก๋วยเตี๋ยว2 ชามเท่าไหร่นะ
22,000
จ่ายไม่ไหวกินตัวแล้ว ทุกคนคะตอนนี้นัดอยู่ที่กัมพูชาพนมเปญนะคะและอยู่ที่ตลาดตัวต้มปู ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าสตรีทฟู้ดของกัมพูชาเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรที่เหมือนบ้านเราอะไรที่ต่างจากบ้านเราราคาเท่าไหร่และรสชาติจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะคนสำคัญของคลิปนี้นะคะ พี่เลค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับทุกคนครับ
จุมเรียบตัวนะคะ
<laughs>
ก่อนที่เราจะไปตะลุยกินสตรีทฟู้ดกันเนี่ยนัทว่าต้องมีคำที่นัทควรรู้
ครับ
เท่าไหร่
ไล่ปนม่าน
ทลายปนแมนอร่อย
ชงาน
ชงานแล้วถ้าไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อชงาน <laughs> อย่าบอกว่ามาอร่อยนะ
แต่ไม่พูดนะแต่เราไม่พูด
Everybody knows you got your own sound.
เขาเขียนภาษาไทยด้วยอ่ะจุมเรียบตัว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตุ๊ก
น้ำตุ๊กแปลว่าเรือเหรอคะ
มันหมายความว่ามันรสชาติมันคุ้นๆอ่ะ
คิดว่ามันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไทยป่ะคะ หัวเราะงี้แปลว่าอะไรพี่เลแล้วพี่เลเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไทยไหม
ไปกิน
ชอบไหม
หอมมาก
อันนี้เหมือนซอสปรุงรสของเขาเขาบอกคนกัมพูชาชอบกินหวานใช่ปะ
ใช่ครับ คนกัมพูชาก็หวานด้วย
นี่ เย้ได้มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว น้ำตุ๊กต่างอย่างแรกเลยคือเรื่องของหน้าตาก่อนเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเราจะใส่เป็นหมูแต่ว่าบ้านเขาใส่เป็นปลาหมึกบ้านเราจะเป็นเรือหางยาวน้ำจืดเนาะบ้านเราจะเป็นแบบเรือทะเล ปลาหมึกอร่อยอ่ะ มันคือน้ำซุปที่ใส่เลือดแต่รสชาติออกหวานเรารวมอร่อยเนาะ
So good, so fresh.
ของวีมาแล้ว
มาแล้วพี่นัท
Oh, yeah, you like it the way I like
อ๋อจริงด้วย
หวาน
เออเขาจะเป็นแบบ feel หวานๆหน่อย
So good, so fresh. Get up on your feet.
อร่อยมากชางานมาก คือหนูเป็นคนชอบกินอะไรเผ็ดไงหนูก็เลยรู้สึกว่าใส่พริกแล้วมันอร่อย
บองจ๋าทลายปนมัน เท่าไหร่นะคะ หายากแล้วไม่ได้สอนอ่ะเขาบอกว่า
22,000
22,000ก๋วยเตี๋ยว2 ชามเท่าไหร่นะ
22,000
จ่ายไม่ไหว 22,000ก็ประมาณกี่บาทดี
200 กว่าบาทเอง
200กว่าบาท ตอนแรกในใจคิดว่าราคาจะแบบถูกกว่าก็เท่าๆกับที่บ้านเรานะ แต่ว่าที่เนี่ยการจ่ายเงินก็คือสามารถจ่ายสองแบบจ่ายเป็นแบงก์ดอลลาร์ก็ได้ หรือว่าจะจ่ายเป็นเงินเรียลก็ได้นะคะถามก่อนรู้จักนะด้วยเหรอ
รู้จักค่ะ
จริงเหรอ
เป็นแฟนของพี่นันแล้วค่ะ
ดีใจมากแต่ว่ามาที่กัมพูชานะ คนรู้จักนะเยอะมาก ดีใจ
ค่ะดีใจหนูติดตามพี่นันตลอด
ขอบคุณนะคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
So good, so fresh.
คนมัน
อันละ500
500เรียว
500เรียล
ก็ประมาณ5 บาท
5 บาท 3 5 บาท
500เรียลใช่
อ๋อก็คือไม่ต่างจากบ้านเรามาก อันนี้เหมือนบ้านเรา
ซาลาเปา
อ่ะค่ะเปาแต่อันนี้แหละที่อยากลอง คือแป้งทอดแล้วก็ชุบน้ำตาลอ่ะ
หวานภาษากัมพูชาพูดว่าอะไรนะฮะ
ไป ไป
แป้ง แป้ง
ยากอ่ะ
หรือว่าเป็นเผือกเราไม่รู้นะ
มีไส้อ๋อเป็น feel กะหรี่ปั๊บจริงด้วยกินผงกะหรี่แล้วก็กลิ่นพริกไทย อร่อย กินทั้งของทอดกินทั้งของหวานอ้วนแน่อ้วนสุดๆไม่อ้วนไม่อ้วน อะไรอ่ะ ไม่อ้วนไม่อ้วน
เหน็บอะไรมาซีว่านะคะโปรไบโอช็อตค่ะ เป็นตัวช่วยในการดีท็อกเราจะกินเยอะแค่ไหนก็ได้กินไปเลย ของมันของทอดใดๆนะคะ กินเสร็จอาจจะแบบท้องป่องปุ๊บ ให้ตบด้วยซีว่านะคะ1ซองเป็นแบบพรีไบโอติกแบบกรอกปาก ตื่นเช้ามาเนี่ยขับถ่ายออกเกลี้ยงหมดเลย ท้องก็จะยุบแบนราบซีว่าโปรไบโอช็อตไปตะลุยกินต่อ บรรยากาศก็คือแบบกันเองสุดๆ อันนี้อะไรคะพี่เล
ไข่
ไข่เหรอ
มันมีแบบลูกไข่แต่
อ๋อเป็น
ฮะ รู้แล้วมันคือไข่ที่กำลังจะโตใช่ไหม
ไข่ยังจะโต แล้วก็มันมีแบบครึ่งเป็นลูกไข่ ครึ่งคืออันไอสีเหลืองอ่ะ มันอร่อยมากนะ
อ่ะถ้าพี่เลบอกให้หนูกินหนูจะกิน
กินเลย
ภาษาคแมรเรียกว่าอะไรคะ
ผมตีโกด
ปงตีโกด กินตัวแล้ว ให้มึงด้วยอันนึง
ไม่ไหว
เขาเอาไปต้มกับเหมือนพวกแบบใบมะกรูดใบอะไรอย่างเงี้ยเอางี้นะกินเหมือนจิ้มจุ่ม อร่อยนะ แต่ต้องแบบ
จะดูสภาพมัน
อันนั้นแหละเออทั้งอันนั้นน่ะ
ฮะ
แล้วก็ซวบไปทีเดียว
พูดใหม่ ให้พูดใหม่ น้องแข็งอ่ะ โอเคหลังจากไปเคลียร์มานะคะจะบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะว่าอร่อยเพียงแต่ว่าพอเป็นไข่กินได้พอเป็นไก่กินได้แต่พอเป็นไข่ที่กำลังจะกลายเป็นไก่อ่ะไม่กล้ากิน
ติดตามหลับตาได้กินเลย
อร่อย
ไม่คายอยู่แล้ว ถือทิชชู่ไว้ทำไม ถือทิชชู่ไว้ทำไม อ่ะ เมื่อกี้3จานก็ 9,000 เรียวนะคะก็ประมาณแบบ90
เรียว
บาท100บ้านเรา 4ไม้ 8,000 เรียว
ไม่ได้ ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้มึงต้องทำเอง
อ๋อที่1,000อ้าว
อันนี้1,000 เรียว
แล้วพอเป็นหมดแล้วก็ยื่นให้เขาด้วยความแบบ
มั่นใจ
นะไม่มีให้แลกก็คือต้องเลี้ยงนะคะ
ได้ครับ
ป่ารวยอ่ะโสดด้วยรวยด้วยหล่อด้วย
ด้วย
ร้องเพลงพอด้วยเป็นพิธีกรเป็นตำรวจสมมติมีแฟนแล้วมีแบบพาแฟนมาเดินสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยจะร้องเพลงอะไรให้แฟนฟัง
สี่
ឬមានគេនៅក្បែរបើការពិតអូនប្រែសងស្នេហ៍អូនប្រាប់ផងចង់ប្រាប់ថាបងនឹកបងនឹកពេលកន្លងទូរស័ព្ទប្រាប់ផងនឹកបងដែរទេ
อ่ะพี่นัทแล้วเป็นภาษาไทย
เดาๆนะ
อยู่คนเดียวได้ไหม
จริงปะเนี่ย
จริงแล้ว
เรารู้ได้ไงอ่ะอ่ะลองเนี่ยลองจำมา อ่ะเร็ว
เร็ว อายเขาพอแล้ว คือบาร์บีคิว
ว้าวเมนูนี้เรียกว่า
เรียกว่าไม่รู้เรียกว่าอะไร
feel เหมือนไอ้นี่ไงอูด้ง
อ๋ออูด้งญี่ปุ่น
อูด้งญี่ปุ่น feel นั้นเลือกแล้วก็ต้ม
จุ่มเรียบตัว อ๋อขอบคุณจ้า
ศาสตร์แปลว่าสวยนะคะชมวินัทว่าสวย
อย่าไปแปลอายอย่าไปแปล
แต่จริงๆสกปรก เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
สัตว์เงา
แซ่บเงา
มันเป็นแบบเราเอาไปต้มอ่ะอะไรเงี้ยเหลืองอะ
ลวกจิ้ม อะไรแบบนั้นเนาะ
เออถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่า
ลวกจิ้ม
ลูกจิ้ม ไอ้น้ำจิ้มเนี้ย มันน้ำปลาหวาน มาเอาลูกชิ้นมากินกับน้ำปลาหวาน
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go.
เรามาลองน้ำปั่นที่กัมพูชาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง
ซึ่งผลไม้ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือแจ็คฟรุตขนุน
ขนาว
อ๋อขนาวอ่ะอันนี้ออกเสียงไม่ยากขนุน
ขนาวก็คือ ขนุน ระหว่างรอน้ำปั่นนะคะจะบอกว่าหลายคนเข้าใจว่าอุ้ยถ้ากินน้ำผลไม้เยอะๆเนี่ยจะได้ขับถ่ายใช่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่ากับการกินแบบพวกพรีแล้วก็โปรไบโอติกแบบที่เขาสกัดมาแล้วเพราะว่าอย่างเช่นต่อให้คนบอกว่ากินผลไม้เนี่ยมันช่วยให้ขับถ่ายก็จริงแต่สำหรับบางคนเนี่ยที่ธาตุหนักธาตุแข็งเนี่ยอาจจะไม่เห็นผล 100% เพราะว่าผลไม้แต่ละตัวก็กากไม่เท่ากันแล้วถ้ากินไม่เยอะพอในปริมาณที่ร่างกายต้องการเนี่ยการขับถ่ายก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นซีว่าโปรไบโอช็อตนะคะงั้นวันนี้นะจะตะลุยกินทั้งตลาดเลยแบบไม่ต้องกังวลใจเพราะเดี๋ยวกลับไปก็นี่ซีว่าโปรไบโอช็อต อ๋อ 5,000 เรียวก็ประมาณ 50 บาทบ้านเราก็เท่าๆกันนะ
5,000 riel 5,000 riel
เว้ย ใหม่มากเอาไปปั่นแล้วเหมือนไม่ใช่ขนุนเลยอ่ะเหมือนไอติมมะม่วงอ่ะ
We wanna go, go. We wanna go.
ขนมหวานนะคะจะบอกว่าส่วนใหญ่ก็หน้าตาคล้ายๆบ้านเราแต่มีอย่างหนึ่งที่นัทไม่เคยเห็นก็คืออันนี้ เดี๋ยวเราจะลองสั่งดูว่าแบบคืออะไร เฮ้ยหอมมากหอมแบบตามใจแบบขนมหวานไทยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อข้างในมันคือไอ้นี
ถั่วเหลืองเหร่อ
ใช่มันคือถั่วเหลืองบด
ใช่ไหม ก็มันแบบใส่ๆลิ้นนิดนึง
ที่นี่ความแปลกคืออะไรรู้ปะ
เออ
กับข้าวหวานกว่าขนม
ใช่ ขนมอ่ะไม่หวานเลยแต่กับข้าวหวานกว่า
อันนี้ไม่ค่อยหวาน แต่ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้หวานกว่า
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting.
พี่เลจ๋าปลาหมึกภาษาคแมรพูดว่า เหมือนบ้านเราเหรอหมึก
สตรีทฟู้ดที่เนี่ยบางร้านอ่ะ เขาจะยังไม่ให้ลูกค้าซื้อถ้าลูกค้ายังไม่เคยกิน
เอาจริงเหรอ
เขาจะให้ชิมแล้วก็
อันนี้เขาคิดเงินป่ะคะ
ครับไม่คิด
หรอ
เขาจะให้ชิมเรารู้สึกว่าชอบกินแล้วเราค่อยซื้อ
คนเยอะมากเลยอ่ะร้านนี้ขายอะไรอ่ะพี่เล
คือขายอาหารทะเลครับมือของย่างอะไรอย่างเงี้ยมันมีกุ้งย่างมีหอยแครงมี
อ๋อ
ปลาหมึก
อะไรคะ
นี่คือข้าวเหนียวกับทุเรียน
แล้วก็คือข้าวเหนียวทุเรียนที่ขแมรเรียกว่า
ไม่ตนาเตร
บายตราเตร ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะของขแมรดูซิว่าจะต่างจากที่ไทยยังไง ข้าวเหนียวบ้านเขาอะมันจะแหลมกว่าเรียวกว่าแล้วก็ไม่แฉะเท่าข้าวเหนียวมูนบ้านเราอ่ะนี่กินจนง่วงมากเราเริ่มตะลุยกินสตรีทฟู้ดนะคะตั้งแต่5
ขอนั่งตรงนี้
โมงเย็นตอนนี้4 ทุ่มครึ่งก็คือกิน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 จน ง่วงอะ
ของหนูเป็นถั่วแดง feel เนี่ยถั่วดำต้มกะทิอะแต่ว่าอันนี้เป็นถั่วแดงแล้วถั่วแดงบ้านเขาอะเม็ดแค่นี้เอง เม็ดเล็กมากอร่อยมากเหมือนกินถั่วดำ
หรอ อันนี้ชามเท่าไหร่คะ
ถ้วยละ2,000 เรียลประมาณ15 บาท
แต่ถ้าถามฉันฉันชอบข้าวเหนียว แล้วข้าวเหนียว
เอาช้อนตักทุเรียนมากินทำไมอะ โอ้ยช็อต feel ว่ะ
เดี๋ยวขอไปเคลียร์กับวิก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปสรุปว่าสตรีทฟู้ดที่กัมพูชาเป็นยังไง คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหม กินมากจนเกินไปท้องป่องท้องอืดท้องเฟ้อรู้สึกไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองปัญหาเหล่านี้กำลังจะหมดไปแค่มีซีว่าโปรไบโอติกช็อตเป็นทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติก10 ชนิดรสโยเกิร์ตทานง่าย1กล่องมี7ซองวิธีทานนะคะเพียงแค่วันละ 1-2 ซองกรอกเข้าใต้ลิ้นดูดซึมลงกระเพาะแบบรวดเร็วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาขับถ่ายแบบท้องไม่บิดพุงยุบหุ่นสวยเหมือนเดิม อร่อยมากคือรสชาติเป็นโยเกิร์ตจริงๆอ่ะตอนนี้ไม่เหมือนกินโปรไบโอติกเหมือนกินขนม
กินอะไรพี่นัท
ซีว่าโปรไบโอช็อต
มันช่วยอะไรอ่ะ
อย่างวันนี้เรากินเยอะมากมันทำให้เราแบบท้องเราป่องเนอะปะแล้วถ้าเราไม่ขับถ่ายมันก็จะกลายเป็นอ้วนถาวรเราก็เลยต้องขับถ่ายบ่อยๆซึ่งตัวนี้ช่วยได้วันละ
อืม หรอ
1-2 ซองสำหรับคนธาตุหนักนะคะสามารถทานได้ครั้งละ2ซองเลยก็ได้ส่วนตัวนั้นนะคะรู้จักแบรนด์ซีว่าเนี่ยไม่ใช่จากตัวโปรไบโอติกนะแต่ว่าเป็นตัว S Collagen ซึ่งดังมากเนาะแล้วพอเขาทำตัวไบโอติกออกมาก็รู้สึกว่าเอ้ยยังไงก็ต้องเห็นผลเพราะว่าแบรนด์ซีว่าเนี่ยเขาเน้นคุณภาพอยู่แล้ว พร้อมนอนแล้วค่ะ ส่วนสตรีทฟู้ดที่กัมพูชาเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะแบบแปลกกว่านี้ กินยากกว่านี้ แต่ปรากฏว่า ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆบ้านเรา คล้ายทั้งรูปร่างหน้าตาอาหาร ราคา รสชาติก็ไม่ต่างกันมากค่ะ ก็มีความแซ่บนัวอยู่เพียงแต่ว่า ก็อาจจะแบบว่าหวานนำก่อน รวมๆก็คือถ้าให้ต้องย้ายไปอยู่ที่เราต้องกินสตรีทฟู้ดทุกวันนะว่าก็อยู่รอดนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบทำคลิปแบบพาตะลุยกินสตรีทฟู้ดในแต่ละประเทศที่ไปนะคะ ก็ลองบอกกันเข้ามาหน่อย เพราะว่า เดี๋ยวต้นเดือนพฤษภานะจะมีไปอินเดีย ถ้าใครอยากเห็นสตรีทฟู้ดที่อินเดีย ว่ากินได้ไหมราคาเท่าไหร่ยังไงก็กดไลค์กดแชร์รอไว้นะคะ Morning ค่ะ แบบสดๆ เพิ่งเข้าน้ำเสร็จจะให้ดู จากพุงเมื่อวาน น้องพุงหายไปแล้ว ก็คืออึออกไปทั้งหมดแล้วนะคะ เลิศนะ